ครับ วันนี้พามาดูผักหวานป่าแล้วครับ ดูว่ามันจะรอดไหมนะครับ ผ่านหน้าแล้งไปได้ไหม ปลูกก็น่าจะปีที่แล้วครับ แต่เขาก็แตกยอดอยู่นะ นี่พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงต้นตะขบ ตายแล้วครับ พี่เลี้ยงยังตายเลยครับเนี่ยดู โดนปลวกเขากิน พี่เลี้ยงตายแล้วครับ โอ้ ทำไงครับ พี่เลี้ยงตาย จะรอดไหมผักหวานเราเนี่ย จะโดนปลวกกินไหม ถ้าฝนลงมาให้ก็คงจะรอดแล้วเนี่ย ดู เขาแตกยอดสวยอยู่ เพาะเมล็ดครับ ใช้เมล็ดลงดินเลย ไม่ได้เพาะให้เป็นถั่วงอก มาเป็นเมล็ดแล้วก็ลงดินฝังดินเลย รอดอยู่สักประมาณ 2-3 ต้นนะ แต่ว่ามันจะผ่านฤดูแล้งนี่ไปได้ไหม ให้ดูบรรยากาศครับ ป่าไม้แห้งแล้ง กุมภาต่อมีนาครับเนี่ย ดูใบไม้ แล้งยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าไฟป่ามานี่ บอกได้เลยว่าเรียบร้อยอ่ะ ดูกันว่ามันจะรอดไหมนะ ต้นเขาสวยครับ ต้นเขาเยอะ นี่ต้นผักหวานนะ เดี๋ยวให้ดูต้นกาแฟสักต้นหนึ่ง ดูต้นกาแฟแล้วฮะ จะรอดไหมเนี่ย วันนี้ก็เอาน้ำมาให้เขาหน่อยนึง ได้ไปก็ประมาณต้นละลิตรอะ รดน้ำให้เขา ผมว่าต้นกาแฟนี่โอกาสรอดยากอยู่ มันแล้ง แล้งเหลือเกิน แต่ต้นผักหวานนี่มีโอกาสเยอะ หวังว่าเขาคงรอดนะ ขอให้ฝนรีบมาเนี่ย นะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้